ของไปติดตามไอ้
วันนี้อยู่พัทยาครับเขาตาลงครับ
ของเจ้าแล้วก็เสียนนท์เสียบอโจ ติดตามพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแล้วก็ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ติดตามเบิด
โอ้ดังพี่ ว้าว
อุ้ยคืองามแท้
ดอกกุหลาบสองปี
ดอกไม้จริงคนได้คุณได้ดิ
คนยังหลายเลย
คนหลายมาครับ
หลายประครั้ง
พัทยาปีนี้ครั้งแรกโดนๆยังไม่ได้มา
ได้ครับได้คุณอีกก็ได้ครับ ครับผม
อาจารย์เต้ยอาจารย์เต้ยผู้สาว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 
มาตุ๊กตาบาร์บี้น้อยอ่ะ
พี่หมอนพี่หมอนพี่หมอน
วันนี้เต็ม10ให้11พี่ยังกี้
คนเยอะมากให้กำลังใจครับ
ไปนะเท่านี้จ้า
วันนี้คนหลายพันนะครับ
น้องสาวแท้ๆเลย
แม่นบอก
ใช่แต่เป็นลูกป้า
อ๋อ
บอครับได้แล้วครับ
เอาหัวขึ้นหน่อยไหมพี่หวาน
บางบอนเด้อจ้า
เขาไม่มีบางบอนจริง ครับ
สองเพลงพอดี
ครับ
ยิงได้เลย
บางบอนครับมืออื่น ครับสวัสดีครับผมสบายดีเนาะ ระวังพักหัวเด้อ
จะมาถามเลขอุ๋งอิ๋งว่าติดหนีค่าเลขไม่หน่อยวัดใจอยู่
ครับสวัสดีครับ ครับ
ไปต้องเฮงๆปัง
อยากได้เลข
สบายดี
คนนิยมโอ้ กัดก่อนก่อน
ได้ ตัวดีจ้า
ยายแรกที่ใส่ดีเขาอยู่มือก่อนเพียง
เฮงปังๆพี่น้อง FC นิยมชมชอบ
พอแล้วแจกเพื่อนเพื่อนเพื่อน
สร้างความสุขให้ FC นะครับ
โอ้ยดีใจด้วยแม่
โอ้ยมันเป็นการ มีใบพันก็จะไปบ้านหมดแล้วมีแต่ใบตา
ขอลายเส้นก็บอกนะครับเรื่องครับบอกงานลงกระเป๋าดิ ครับ ลายเส้นก็บอกว่าลายเส้นเด้อ เอา ดีแล้วสิ
เอาปากกาเบิด
โยโยโย
ก
กาเมิด
กาเบิดเด้อจ้าเด้อ
ได้แล้วครับได้แล้วขอบคุณมากครับ เยี่ยมไปแล้ว โอ้คุณแม่ติดใจหลังเลย โอ้คุณ เอาสี ลูกไปแบบนี้ มันจับหลังให้หนึ่ง
อย่าคิดใจเด้อทุกเซ็ตนี้เด้
โอเคโอเค
ปากกาพ่ออยู่ไหนพ่อ
เอาพี่น้องขึ้นยิ้มก่อนเนี่ย
มันมาแม่เด้อ
สวยงาม ตามท้องเรื่อง
พ่อปากกาพ่อ
พ่อปากกาพ่อ
รอบนี้เหลืออีก4 มือนะครับพี่น้องวันที่1 2 3 4ครับพี่น้องเลือกเบิ้งได้เลยครับอยากเบิ้งอยู่ location ไหน